โอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ผมเป็นเพื่อนจาก DAOLOM CH นะฮะ วันนี้อยู่กับ Minecraft นะครับผมกับอ่าเซิร์ฟเวอร์ Hypixel นะครับผมตอนนี้ก็ ผมก็ได้เข้ามาเล่นนะเพราะว่าตอนนี้ช่วงนี้ติด Bed War มากเลยนะ Bed War ของ Hypixel นะครับผม ก็ ซื้อ ไอ ดี แท้เพื่อมาเล่นอันนี้โดยเฉพาะนะครับผมก็นะ ผมก็เล่นไปแล้วหลายตานะครับ ชนะสี่ สี่ตานะครับผม แล้วก็คิวไปหกสิบห้านะครับ ก็สกอร์น่าจะพอใช้ได้นะสำหรับมือใหม่อย่างผมนะครับ ก็ เมื่อตอนนี้นะครับ คือตอนแรกผมก็เลิกเล่นไปสักพักหนึ่งนะแต่ กลับมาเล่นเพราะว่าเออมัน ปิงมันน้อยลงนะครับ ช่วงนี้ผมก็เลยกลับมาเล่นนะ โอเคเลยมาเล่นกันเลยนะครับ สี่ วี สี่ ครับผมเป็น original นะครับผม ไม่ใช่ original หรอกแบบคนเขาเล่นกันเยอะนะครับ สี่ วี สี่ แบบอะไรวะเนี่ย Invasion โอ้โห ผมเล่น ผมเล่นมาสี่ตา ผมเจอแต่ด่านนี้ครับ ถามว่าถนัดไหม ไม่ครับ ไม่ ไม่ถนัดครับ เอาตรงๆคือไม่ถนัดเลยนะ Hello มันต้องการโล <laughs> โอเคนะครับ เพื่อนผมก็เล่นนะ แต่เพื่อนผมมันไม่มีไอดีแท้ มันเลยเล่น Hypixel ไม่ได้นะครับ คือ ตอนนี้เพื่อนผมก็เล่นแต่เสกสินนะครับผม ยี่สิบวิจะเริ่มนะครับ สิบสี่คนอีกแล้ว ถ้ามีสิบสี่คนนะ ก็มันจะมีอยู่สองสีที่จะได้ เอ่อ มีสามคนนะ โอ้ สิบห้า สิบห้าคนว่ะ โอเค น่าจะ น่าจะมีแค่สิบห้าคนนะ โอเค มาอยู่สีเหลืองนะครับ โอ้โห สีเหลืองสามตาติดนะ โอ้ย โอ้ กดผิด จะไปซื้อบล็อก โอเคนะครับ เดี๋ยวจะให้เพื่อนอุดไปก่อนแล้วกันนะ ผมจะไป เอ่อ ไปฟาร์มเพชรก่อนแล้วกันนะ โอ้ โอ้ ปิง โอ้โห โอ้ เพิ่งบอกเองว่าปิงน้อยนะ แต่แม่งตกโลกตายไปแล้วนะครับผม ไม่น่าเลย เพิ่งบอกไปหยกๆนะว่าปิงช่วงนี้ปิงน้อยนะ สุดท้ายแม่งตกเอง ให้ตายเถอะ ช่วงนี้อาจจะเห็นผมอัพคลิปมาครับบ่อยหน่อยนะ เพราะว่าช่วงนี้เหมือนเดิมอย่างที่บอกอะ โอ้ย มาดีหนู สิบเจ็ดวินะผม ฮึบฮึบ เดี๋ยวนะผมต้องลงมาเก็บ diamond ก่อนนะ ดูซิว่าดาบไม้กับดาบอันนี้ใครจะ ว้าว diamond ยี่สิบสี่วิเกิดนะเดี๋ยวผมจะ อันนี้ก่อนแล้วกัน ไปครับผมไป ไม่ได้แอมหรอกครับ ผมไม่ได้เล่นเก่งมากนะครับผมแค่พอเล่นพอเล่นเป็นนะ เดี๋ยวผมเก็บ diamond ไว้ก่อนแล้วกัน โอ้เพื่อนแม่ง เดี๋ยวผมจะคือที่ผมเนี่ยผมจะส่วนมากผมจะฟาร์มนะ ฟาร์มเพื่อให้มันได้ diamond เยอะๆหรือเพื่อจะเอามาอัปเกรดนะครับผม ตกตายไปซะ วู้ฮู้ ได้ทองมาฟรีหนึ่งอันนะ โอเคเราซื้อบล็อกก่อนแล้วกันนะ โอเคนะครับ คือเพื่อนมันมันเก็บ diamond ไปมันก็ไม่ค่อยซื้ออาวุธมานะไม่ไม่ค่อยเอามาอัปเกรดนะมันส่วนใหญ่มันจะเอาไปแบบซื้อแบบ เอาไปแบบอัปเกรดอย่างอื่นที่มันไม่จำไม่ค่อยจำเป็นนะสำหรับตอนแบบตอนยังไม่ได้บวกอะครับตอนยังไม่ได้แบบไม่ได้ไปห้าวที่ไหน ยังไม่เล่า อืมน่าไปเก็บมา สีแดงก็กำลังมานะ อ๋อสีแดงมาเก็บเพชรนะ ฮึบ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  โอเคเก็บเพชรไว้ก่อนนะ เสียแล้ว ต้องมีคนหนึ่งกันบ้านไปด้วยนะครับผม ใช้เจ็ดอัน ผมไปดูตรงนั้นก่อนเลย ฮึบฮึบฮึบ สวยสองอัน โอเค อีกสองอันนะครับผมเราก็จะได้อัปเกรดเป็นดาบ enchant แล้ว พอดีเลยว่ะสวยมาก น่าจะเกมไวอยู่นะครับอันนี้ อ๋อเป็นระเบิดทางมาทำไมอะเพื่อน Let's go โอเคมา มาอัปเกรดครับผม อัปเกรด โอเคนี่นะครับเราได้ดาบเราจะได้ดาบ enchant มาแล้วนะ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่หนึ่ง อยากรู้อ่ะ โอเคเราจะซื้อ โอเค เก็บไว้ก่อนนะ สีแดง สีแดงอยู่สามคนเลย แล้วคือถ้าตอนไหนมันอันนี้นะ ผมจะไป ไปบุกนะครับผม มีสามคนเลยวะ ผมมีแผนนะเดี๋ยวผมจะเก็บ iron ให้ได้สักสี่สิบแล้วผมก็จะไป บุกนะ บุกบุกสีแดงนะครับผม ได้มาสามอัน แล้ววะ you can complete โอเค เดี๋ยวนะผมขอ โอเค ใช้ห้า diamond ระเบิด โอเค เดี๋ยวเราจะ เก็บ ขอฟาร์มมันนี่ก่อนแล้วกันนะ ไอ้นั้นมันได้เกาะเหล็กไปแล้ว ไม่รู้ว่าเกาะเหล็กราคาเท่าไหร่ สิบสองโกอ่ะ ผมว่าได้อยู่นะ ยังยังไม่ได้ตอนนี้ราคา ต้องเก็บเหล็กนิดหน่อยนะ เราก็จะไปบุกกันนะครับผม ที่ผมชนะนะผมคือผมเก็บ emerald ใช่ไหม emerald ซื้อ ซื้อยาสามอันนั้นก็คือยา speed ยา super jump กับยาลองหนนะฮะ ซึ่งมันทำให้ผมตอนนั้นชนะติดต่อกันสองตานะครับผม เป็นสูตรที่โคตรโกง เท่าไหร่แล้ววันนี้โอเคหกสิบสองโอเค เดี๋ยวเราซื้อสักอันนึงเลยแล้วกัน เฮ้ย ซื้อดีวะโอเค อันนี้นะครับผม เก็บไว้ก่อน ตอนนี้สีแดงอยู่คนเดียวนะ เกือบตก โอ้เชิด <laughs> โอ้ไม่ทันว่ะท่านผู้ชม สีแดงสีไงไปแล้ว โอ้ แต่เมื่อกี้ก็ได้อยู่นะเฮ้ยแต่มันต้องใช้ที่ขุดเพชรอย่างเดียวใช่ไหม โอ้ งานหยาบอะ เราต้องน่าจะต้องเก็บสีเขียวก่อนเพราะว่าสีเขียวมันมีแต่นั้นนะ เราก็ต้อง เล่นแบบใจเย็นๆนะครับ เมื่อกี้โอ้แล้วเมื่อกี้ไดมอนด์ยังเยอะเลยแล้วเราไปตายนะ ว้าวสีเขียวสีเขียวบวกนะสีเขียวไปบวกสีแดง อยากได้ธนูอ่ะ ธนูราคาเท่าไหร่วะ ธนูธนูสิบสองโกสองโกแล้วถ้าลูกธนูสองโก ได้อยู่ได้ เดี๋ยวเราจะซื้อธนู มาสัก สองโกโอเค นี่ครับ เก็บไว้ เกือบเกือบ สีเขียวแม่งบวกอ่ะ สีเขียวแม่งสายบวกจริงๆ โอ้ยเกือบ เปี้ยง ไม่โดนหรอกนะผมรู้ ไอ้รังโกเลม โอเคนะโอเคไม่ได้ แล้ววะ อ๋อสีแดงโดนโอ้สีแดงโดนตีไปแล้วนะ แล้วตอนนี้ผมก็ไปไม่ได้ครับผม โอเคได้ เกือบนึกว่าจะไม่รอดซะแล้วนะครับ ไดมอนด์ตั้งห้าอันเลย ตอนนี้เขาอัปเกรดอะไรไปแล้ว ก่อนเลเวลสองเลยใช่ไหม Protection หนึ่ง อ๋อ เนอร์ไม่เนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันจะมีหนึ่งที่อัพได้อะ โอเค spawning โอเคโอกาสที่จะ สุ่มของได้ดีขึ้นนะที่จะ drop มีโอกาส drop เร็วขึ้นมั้งหรือว่าจะได้ทองมากขึ้นหรือเปล่า แต่ที่นี่คือบางหานี่แม่งแย่งผมไปหมดเลย ผมก็เก็บ มีทองโอ้โหมีบุกไปบุกกันบ้างเลยเฮ้ย เฮ้ยมาว่ะสีสีเงิน ม่วงไปแล้ว เนี่ยนะ ชุดเกาะอันนี้สี่สิบไอรอนสิบสองโก อืม โอ้ย ไม่ให้คนอื่นเก็บเลยเนาะ อันนี้ซื้อระเบิดอันนึงอะ โอเคนะครับ มันจะเกินไปละ ไม่โดนหรอกไม่โดนหรอกว้าไม่โดน <laughs> โดนแล้วว่ะ โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว ผมจะเล่นในสีเขียวว่ะ ไม่ไหวแล้วผมจะเล่นสีเขียว อาร์เมอร์ สีแดงเหลือหนึ่งคนนะแล้วก็สีเขียว ปิงยังไม่แตกนะสีฟ้าก็กำลังต่อไปนะ มันเก็บไอ้มันล่ออ่ะผมว่ามันต้องซื้อ พวกไอ้ยาล่องหนแน่ๆเลยผมว่า ขอวัดดวงหน่อย ไม่โดนหรอกผมรู้ อุ้ยเกือบโดน <laughs> ก็แค่เกือบโดน โอเคเฮ้ยกินยาแล้วว่ะเฮ้ยได้ emerald มาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย โอเคเราจะเก็บเนื้อก่อนนะ ธนูยังยังไม่ใช้นะ เอาแล้วเก็บบล็อกไว้ทำไมวะ โอเคนะครับ เราจะต้องอาศัยทางของสีแดงนะเพื่อที่จะไปตรงกลางเพื่อไปเก็บ emerald นะครับผม มุมนี้สอยได้นะนี่ สีเขียวไปแล้วฮะ ไปสีน้ำเงินแม่งเอาเรื่องว่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้โห <laughs> ลอยหลัง ปวดใจเลย นะ เราจะซื้อดาบเหล็ก มา ไม่ได้ผมต้องไปเก็บ emerald ให้ได้เว้ย แล้วเมื่อกี้คือถ้าสีน้ำเงินไม่มายุ่งนะฮะไม่มาเสือกอะ เป็นอะไรที่ดีมากนะผมว่าสีแดงจะล่วงตายเห็นจะเมื่อกี้ เฮ้ยยังว่ะ ยังว่ะยังอยู่ว่ะ สีเขียวอัปเกรดเกาะแล้ว เฮ้ย สีแดงคนนี้ไม่เอาเรื่อง เฮ้ยโอ้โห ปิงอ่ะ หันหน้าไปทางไหนแล้วตีผมโดนวะ มายังไงวะ เดี๋ยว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 คุณเจอผมแน่ ไม่รู้แล้วแต่เราจะเอาธนูไปเล่นแล้วนะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อ ไม่ว่าอะไรวิน นั่นตอนนี้ไม่จำเป็นนะ ที่จำเป็นตอนนี้ก็คือผมจะเล่นไอ้สีแดง โอ้เอาว้าบอะ ผมแม่งว้าบอะทุกคน เฮ้ยเฮ้ยผมฆ่าได้เนี่ย โอเคฮะสีเหลืองยังไม่โดนเลยนะ อุ้ยเกือบโดน โอ้ยโอ้ยปิง โอ้โหปิงอ่ะ สิบเก้านาทีนะฮะการปิงอย่างบ่อยนะครับผม ไม่ไหวเลย โอ้ท่านผู้ชมเอ้ยมันปิง ผมก็ยังชอบเลยว่ะ มาดิ มาดิ โอ้ปิดทางกูอีกมึงเนาะ โอ้เมื่อกี้ผมเกือบ หืม โอ้ หัวอุ่นเว้ยหัวอุ่นเว้ย ไอ้พวกนั้นน่ะตรงนั้นน่ะไอ้ตรงนั้น คือมันตัดทางผมออกหมดเลยเว้ย โอ้โห เพื่อนไม่กันบ้านน่ะ ยืนฟาร์มอย่างเดียวอ่ะเอ้ย เพื่อนแม่ง โอ้โห เพิ่งบอกเองว่าไม่ปิงนะฮะ แต่เมื่อกี้คือปิงยับยับเลยนะครับผมท่านผู้ชม โอเคนะครับ หัวร้อนนิดนึงนะฮะ ก็ไม่นิดอะไม่นิดอะ เพื่อนคือแบบผมหัวร้อนกับเพื่อนนิดนึงนะก็คือ เพื่อนมันอยู่บ้าน มันอยู่บ้าน แต่มันไม่เฝ้าปิด มันไม่เฝ้าเตียงนะครับผม โอเคเนาะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย